เอ้าแม่
อ้าวป้อม
แม่ทำไมมาตากแดดอยู่อย่างเงี้ย
โอ๊ยแม่ก็ทำอย่างนี้ของแม่ชินแล้วลูก
ทำไมแม่ต้องทำขนาดนี้ด้วย
แล้วป้อมรู้ไหมทุกวันเนี้ย เงินเราก็ไม่พอใช้อยู่แล้วลูก แต่ไม่ต้องห่วงแม่นะ สบายมากเออเออแล้วแม่ทำกับข้าวไว้อะป้อมกินยังลูก
กินแล้วครับแม่ นี่ แล้วก็ผมกำลังจะไปสมัครงานด้วยครับ
อ๋อเหรอเออแม่ขอให้ป้อมโชคดีนะลูก เดี๋ยวแม่เข้าไปข้างในก่อนนะ เจ้านายเรียกมีอะไรเหรอคะ
อ๋อ คุณทำงานดีมากเลยนะ เป็นไงบ้างเดือนนี้ เงินพอใช้ไหม
ก็เหลือไม่เท่าไหร่แล้วค่ะเพราะว่าเดือนนี้จ่ายค่าเช่าไปก็มีใช้เหลือนิดนึง
อืม โอเคแป๊บนึง โอเค ผมโอนตังค์ให้คุณแล้วนะ เอาไปใช้ก่อนใกล้สิ้นเดือนแล้ว อีกไม่กี่วัน
ขอบคุณค่ะเจ้านาย
วันเหนื่อยล้าแม่ยังยิ้มยังอดทน ฉันไม่เคยเห็นแม่บ่น เลยสักวัน ข้าวในจานคำสุดท้ายแม่วางไว้ให้ฉัน แล้วยิ้มบางๆบอกว่า ลูกกินนะแม่อิ่มแล้ว ข้าวคำนั้นทำให้ฉันรู้ความหมาย รักของแม่
แม่
ไม่ต้องพูด
แม่เป็นอะไรหรือเปล่าทำไม
ไม่ต้อง
ป้อม
ดูไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
อธิบาย
ไม่ต้องกังวลลูกแม่ไม่เป็นไรแดดมันแรงไปนิดเดียว
ไม่เป็นไรนะแม่
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออป้อมหิวไหมลูก แม่ แม่แม่ซื้อข้าวมาฝากลูกกินข้าวนะ
ครับ โอ้น่ากินเลยแม่ อร่อยครับ อร่อย
กับข้าวแม่ลูก ข้าวแม่
เอ้าแล้วแม่ไม่กินเหรอครับ
ลูกกินนะ แม่อิ่มแล้ว
ข้าวคำสุดท้ายแม่ก็
กินนะ
กินเลยลูก
ยอมไม่กิน แค่เห็นรอยยิ้มเมื่อลูกอิ่ม แม่ก็สุขหัวใจ ไม่ต้องพูดว่ารักแต่สิ่งที่ทำแม่สอนจนเข้าใจ ว่ารักแท้ไม่ต้องพูดออกมาแค่ทำความรักแท้
พี่น้าสวัสดีครับ
ไม่ต้องพูดออกม
อ้าวสวัสดีป้อมนั่งนั่งนั่งว่าไง
โอ้โห
าแค่ทำ
โอ้พี่นาแย่เลยครับช่วงนี้พี่นามีงานอะไรพอจะให้ผมช่วยทำได้ไหมครับ
อ้าวได้พี่จะจ้างคนตัดต้นไม้อยู่พอดีพี่จ้างป้อมแทนเลยแล้วกัน กันอย่างนั้นนะ
โอ้ได้เลยได้เลยครับพี่ขอบคุณมากครับพี่นะขอบคุณมากครับ
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกการฝากครับผม
ขอบคุณมากครับ
ฝากด้วยฝากด้วย
ตรงนี้นะครับ อ่า อ่า
เป็นไงบ้างป้อม
โอ้ เรียบร้อยแล้วครับพี่
ไหนขอดูหน่อย อ้าวเรียบร้อยดีโอเคอ้าวเงินค่าจ้าง
โอ้ยพี่นาคขอบคุณมากครับ
ครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวพี่เรียกใช้ใหม่
ขอบคุณมากครับ พี่เรียกใช้ผมได้อีกนะครับขอบคุณมากครับยินดีมากครับ
ครับ
วันเหนื่อยล้าแม่ยังยิ้มยังอดทน ฉันไม่เคยเห็นแม่บ่น เลยสักวัน
แม่ แม่
ข้าวในจานคำสุดท้ายแม่วางไว้ให้ฉัน
แม่ แม่ แม่
แล้วยิ้มบางๆบอกว่า
แม่
ป้อมป้อมมีอะไรลูกมีอะไรมีเรื่องอะไรลูก
แม่ผมได้งานทำแล้วครับ
เหรอ จริงเหรอลูก
เนี่ยเขารับผมเข้าทำงานแล้วแม่
โอ้แม่ดีใจจังเลย
แล้วเขาให้เงินเดือนผมตั้งหมื่นห้า
โอ้โห
แม่ แม่ครับ
อืม
อดทนอีกหน่อย
จ้ะ
เดี๋ยวเงินเดือนเดือนแรกผมจะยกให้แม่หมดเลยครับ
แม่ดีใจที่สุดในโลกเลยป้อมรู้ไหมลูกดีใจมาก ดีใจมาก ดีใจที่สุด
แม่
อ่ะ
นี่เงินเดือนผมออกแล้วผมซื้อของมาให้แม่กินเพียบเลยนี่ดูดูนี่
แล้วโอ้ แล้วมันเยอะแยะอะไรขนาดนี้ล่ะป้อมลูก
อันนี้เป็นเจ้าดังจาก ให้ดูเลยนี่แม่ เป็นไง
โอ้โห
โอ้โหเต็มตัว
โอ
นี่ไก่ไก่ชื่อดังมาจากภาคใต้เลย
้ อะฮะ
สั่งพิเศษมาให้แม่เลยนี่แล้วก็
แล้วนั่นล่ะ
น้ำพริกปลาทูที่แม่ชอบไง
อือหือแล้วมันเยอะแยะอะไรขนาดนี้ซื้อทำไมลูกเยอะแยะเนี่ย
ไม่เป็นไร กินเต็มที่วันนี้ต้องกินเต็มที่เลยแม่นี่ ได้แม่วันนี้มันคือวันพิเศษไม่เป็นไรแม่
แม่กินหมดแม่อ้วนนะ
เป็นไงผมบอกแล้วผมบอกแล้วนี่ ปลาทูนี่ไม่ธรรมดานะแม่มาจากลุ่มแม่น้ำอเมซอน
อือหือ
สู้กับ ปลาแซลมอนแต่ว่าตัวนี้จะตัวเล็กกว่าสู้ไม่ได้ก็เลยกลายเป็นลงไปอยู่ในกระทะ
อือหือ
เป็นไงแม่โอ้โดนน็อกไปเรียบร้อยครับ
โอ้โห อื
นี่เป็นไง
ม อืมอร่อยป้อมอร่อยมากลูก
เนื้อนุ่ม มันนุ่มมันก็เลยแพ้แม่เป็นไงเรียบร้อยเลยแน่นอนนี่แม่แม่กินให้เต็ม ที่ไปเลย
แล้วป้อมไม่กินนะลูกกินกับแม่สิเยอะแยะ
นี่แล้วผมจะบอกว่า
ข้าวคำสุดท้ายแม่ก็ยอมไม่กิน แค่เห็นรอยยิ้มเมื่อลูกอิ่ม แม่ก็สุขหัวใจ ไม่ต้องพูดว่ารักแต่สิ่งที่ทำแม่สอนจนเข้าใจ ว่ารักแท้ไม่ต้องพูดออกมาแค่ทำ ความรักแท้ไม่ต้องพูดออกมา แค่ทำ